ไต่ราวห้าสี่สาม คัดครับ ห้าสี่สาม คัดครับ ห้าสี่สาม คัด ห้าสี่สาม
ครับวันนี้เราจะมาดูวิธีแก้การจับไหล่อีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งใช้แม่ไม้ muaythai เรียกว่า หนูไต่ราวนะครับ คู่เวลาผู้ชายนะฮะเขามามาจับที่หัวไหล่เรานะฮะเราใช้สองมือประกบ นะฮะประกบนี่ปั๊บพร้อมกับแทงเข่าขึ้นไปบริเวณ ลิ้นปี่หรือยอดอกเขานะฮะหรือจะแทงเข้าที่บริเวณอวัยวะเพศเขาก็ได้ นะฮะหรือจะแทงเข้าที่หน้าขาเขาก็ได้นะฮะแทงซ้ำ ตี ตีนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้สองอันจับหรืออาจจะใช้วิธีพอเขาจับปั๊บเนี่ย เราขาขาหลังเนี่ยฮะจะเหวี่ยงตามเข็มนาฬิกา ออกมานะฮะเพื่อให้ตัวเราตัวเขาเนี่ยเบี่ยงกันนะฮะเราเข่าแทงเข้าไป นะครับ นะครับอันนี้เป็นการจับจากข้างนอกเมื่อกี้เป็นการจับข้างในนะครับ ครับ